สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางนักขายภาคพิเศษ ทางสถานีที่คุณสามารถเปิดรับชมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะนี่คือสำเร็จ ดอท คอม ที วี สถานีเงินล้าน สำหรับบุคคลที่เราจะพูดคุยด้วยในวันนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเธอมีการบริการลูกค้าอย่างดีเยี่ยมเลยแหละค่ะ เพราะว่าลูกค้าของเธอนั้นไม่ปฏิเสธกรมธรรม์ของเธอมาตลอด สิบสี่ ปีอย่างต่อเนื่อง ต้องบอกว่ายาวนานมาก เธอมีเทคนิคอย่างไร พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมกันค่ะ สำหรับวันนี้เราจะพูดคุยกับคุณณัฐชานันท์ นันทพงษ์โภคินค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนประกันชีวิตของบริษัทไทยพาณิชย์ประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ อยู่ข้างเอแล้ว สวัสดีค่ะพี่จิ๋ว
สวัสดีค่ะ
พี่จิ๋วคะ ต้องบอกเลยว่าพี่จิ๋วเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เก่งมากเลย และเอกก็เชื่อเลยนะคะว่าจะต้องเป็นคนที่มีใจบริการอย่างแท้จริง เพราะว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่เปลี่ยนใจ แล้วก็ซื้อกรมธรรม์อย่างต่อเนื่องมาถึง สิบสี่ ปี ช่วยยืนยันหน่อยได้ไหมอะคะว่าไม่มีการยกเลิกเลยเหรอคะ
ลูกค้าที่ซื้อมอบความไว้วางใจมาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะซื้อแล้วก็จะซื้อซ้ำส่วนเบี้ยเดิมเนี่ยก็ยังส่งต่อเนื่องแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังพยายามแบบไปเก็บเบี้ยลูกค้าทุกรายด้วยตัวเองเพราะการที่เราได้ไปเก็บเบี้ยลูกค้าไปเจอลูกค้าเนี่ยมันเป็นการที่เราแบบว่าเออได้ไปเยี่ยมเยียนไปทบทวนนะคะแล้วเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของลูกค้าแต่ละครอบครัวค่ะ
ยังไม่ต้องเล่านะคะพี่จิ๋ว เพราะเราจะเก็บเทคนิคนี้ไว้คุยกันตอนท้าย เพราะฉะนั้นเรามาคุยกันถึงเรื่องราวก่อนหน้านี้ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่จิ๋วทำอะไรบ้างแล้วเข้าสู่เส้นทางของนักขายได้อย่างไรคะ
ก็คือเดิมก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อย้อนไปประมาณ สิบสี่ ปีที่แล้วนะคะก็คือเป็นพนักงานธนาคารอยู่ทำงานธนาคารมาประมาณ แปด ปีและจนวันหนึ่งเนี่ยมีรุ่นพี่มาแนะนำว่าเอออีกหน่อยเนี่ยไทยพาณิชย์จะมีสินค้าเกี่ยวกับเรื่องประกันชวนคนให้ออมเงินนะฉะนั้นก็เลยได้เข้าไปลองศึกษาพอศึกษาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออการที่ชวนคนเก็บเงินเนี่ยมันทำให้ลูกค้าเนี่ยเก็บเงินแล้วก็มีบำเหน็จบำนาญให้กับลูกหลานเขาไปตลอดชีวิตซึ่งมันเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าก็เลยเริ่มลองมาศึกษาแล้วก็เปลี่ยนแนวความคิดแล้วก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็เลยเริ่มเข้ามาสู่อาชีพนี้ค่ะ
แสดงว่าเห็นถึงประโยชน์ของอาชีพนี้ว่าน่าจะทำอะไรให้กับเราในอนาคตได้ ตอนนั้นเรามีเป้าหมายในอนาคตไว้ไหมคะว่าเราจะต้องทำอะไรและทำยังไงเราถึงจะสำเร็จ
ใช่ ในในอดีตเนี่ยก็คือมีเป้าหมายคือเป็นพนักงานธนาคารเราก็อยากจะแบบว่าเออเป็นผู้จัดการสาขาสินค้าธนาคารเนี่ยมีขายอะไรไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตกองทุนนะคะหรือว่าชวนคนออมเงินเนี่ยเราก็จะศึกษาแล้วก็ตั้งใจทำงานก็เป็นพนักงานของไทยพาณิชย์เนี่ยดีเด่นแปดปีซ้อนนะคะ
โอ้โห
จากจากการที่เราแบบตั้งเป้าหมายตรงเนี้ยแล้วเราก็พยายามที่จะทำก็เลยรู้สึกว่าเออถ้างานตัวเนี้ยมันสามารถช่วยเราให้ประสบความสำเร็จช่วยให้ลูกค้าประสบความสำเร็จได้ก็เลยเริ่มเข้ามาศึกษาอาชีพนี้
โอ้แสดงว่าความสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ยฟังดูอาจจะเหมือนเกิดขึ้นได้ง่ายแต่เชื่อว่าพี่จิ๋วน่าจะเจอกับอุปสรรคมาบ้างระยะแรกเราเจอกับอุปสรรคอะไรไหมคะ
อย่างระยะแรกๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนความคิดจากการเป็น พนักงานธนาคารมาเป็นคนขายประกันเนี่ยความรู้สึกจะเหมือนคล้ายๆว่าชวนเก็บเงินเพียงแค่ไม่กี่หมื่นก็ต้องไปตรวจ
อืม
check up ร่างกายซึ่งสุขภาพลูกค้าต้องพร้อมถึงจะสามารถทำได้
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยพอเราถ้าเราไม่ได้เรียนรู้หรือศึกษาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าอาชีพนี้มันยากแล้วเราก็ไม่อยากจะไปเป็นคนขายประกันเราก็อยากจะเป็นพนักงานธนาคารเหมือนเดิม อามันก็เลยทำให้เราเปลี่ยนความคิดตรงนี้ว่าอ๋อถ้างานนี้มันดีแล้วเป็นประโยชน์กับคนเราก็ต้องมาเรียนรู้หรือศึกษาให้มันมากกว่าการเป็นพนักงานธนาคารทั่วไป
อืมแสดงว่าระยะแรกเนี่ยเราก็ยังทำคือเป็นพนักงานธนาคารเนี่ยแหละแต่ว่าเราก็ยังทำเป็นตัวแทนประกันชีวิตแบบพาร์ทไทม์
อาใช่
อืมแล้วจริงๆตอนนี้กระโดดลงมาทำเต็มตัวแล้วหรือยังคะ
อ๋อกระโดดมาทำเต็มตัวตั้งแต่ปีแรกที่ตัดสินใจ
โอ้แสดงว่า
อาก็คือคือพอมาศึกษาปุ๊บเฮ้ยตรงเนี้ยมันดีมีประโยชน์เราก็เริ่มที่จะคิดว่าเฮ้ยระหว่างเป็นพนักงานธนาคารกับการที่มาทดูแลลูกค้าด้วยกรมธรรม์ประกันชีวิตเลยเนี่ยเราก็เลยออกจากธนาคารมาโอนย้ายมาทำตรงเนี้ยเต็มตัวและก็เต็มเวลา
ค่ะ แสดงว่าอุปสรรคในระยะแรกของเราก็คือความคิดของเรานั่นเองเรามองว่าอาจจะเป็น่เรื่องยากแล้วก็หลายๆคนอาจจะมองว่าเขาเชื่อถือในธนาคารมากกว่าแต่พอเรามีความรู้อย่างถ่องแท้แล้วเนี่ยก็ทำให้เรามั่นใจแล้วว่าเราจะเดินมาทางนี้และก็ดูเหมือน่ว่าตลอดทางที่เราเดินมาเนี่ยถูกทางด้วยใช่ไหมคะทุกวันนี้ธุรกิจนี้ให้อะไรกับเราบ้างคะ
ใช ใช่ ใช ใช่ค่ะ ธุรกิจวันทุกวันนี้ก็คือได้รางวัลเกียรติยศนะคะมีโอกาสได้รับรางวัลกับนายกรัฐมนตรีสามท่านนะคะหกปีซ้อน
โอ
แล้วก็มีโอกาสได้แบบว่าเป็นเพื่อนลูกค้าไปเที่ยวต่างประเทศนะคะมีเวลาที่จะดูแลลูกค้าไม่ว่าจะสุขภาพมีโอกาสได้มีโอกาสได้ไปอยู่กับลูกค้าในวันที่ลูกค้าเกิดวิกฤตหรือว่าวันที่ลูกค้าคลอดลูกอย่างเงี้ยเป็นวินาทีต่อวินาทีเนี่ยเราสามารถเอาอาชีพของเราความรู้ของเราเนี่ยไปอยู่เป็นเพื่อนลูกค้าได้
้ ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้เราอยู่งานประจำเหมือนเดิมเนี่ยโอกาสที่เราจะไปทำตรงนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างยาก
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราก็เลยลงมาทำตรงนี้เต็มตัวเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้ดูแลดูแลลูกค้าของเราทุกวันนี้เราต้องดูแลลูกค้าของเรายังไงบ้างอะคะ
ก็ณฉะนั้นก็จะเปลี่ยนตารางนะคะในแต่ละปีเนี่ยมาเป็นแต่ละเดือนแต่ละวันนะคะไม่ว่าจะกำหนดลงไปเลยว่าเป็นเทศกาลปีใหม่วันเกิดวันพ่อวันแม่นะคะตรุษจีนสงกรานต์เราจะมีเทศกาลเนี้ยไปเยี่ยมลูกค้า
ค่ะ
เราจะมี step ในการดูแลและก็เก็บเบี้ยอย่างต่อเนื่องค่ะ
มี step การดูแลด้วย
ใช
แบบนี้เนี่ย
่
step ของแต่ละขั้นของการดูแลของเรานี่เราแบ่งยังไงบ้าง แล้วเขาได้รับการดูแลยังไงบ้างในแต่ละขั้นนะคะ
ก็คืออย่างสมมติว่าถ้าเป็นลูกค้า วี ไอ พี เลยเนี่ย เราจะต้องมีมีโอกาสที่จะบอกว่าไปอยู่กับลูกค้าเนี่ยทุกอาทิตย์ มีโอกาสได้เจอหน้าทานข้าวด้วยกันนะคะ
อืม
อย่างบางบ้านเนี่ยก็ต้องทานข้าวด้วยกันทุกทุกอาทิตย์นะคะ
อืม
อย่างบางบ้านก็มีโอกาสแบบว่าเออมีขนมไปหย่อนไปเยี่ยมเยียนมีน้ำจิตน้ำใจนะคะ หรือว่าลูกค้าบางทีแบบไปต่างประเทศเนี้ยเออไปด้วยกันชวนเราไปนะคะ ไปเที่ยวกับลูกค้านะคะ ก็ทำให้เราเหมือนเป็นลูกคนหนึ่งของลูกค้าในแต่ละบ้าน ให้มีให้เรามีโอกาสได้แบบว่าไปดูแลเขา อย่างบางบ้านเนี่ยเออลูกแต่งงานหรือลูกจะจัดงานบวชงานต่างๆเนี่ยก็จะนึกถึงเราให้เราแบบว่าไปร่วมกิจกรรม แล้วก็ไปช่วยดูแล take care เพื่อนเขานะคะประหนุดเป็นหนึ่งเป็นญาติของลูกค้าคนหนึ่งเป็นคนในครอบครัว
อ๋อเทคนิคของพี่จิ๋วก็คือประหนึ่งกับว่าทุกๆคนที่เป็นลูกค้าของเราก็คือครอบครัว
ค่ะ
จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นครอบครัวหนึ่งที่เป็นครอบครัวใหญ่
ใช
ทุกค่นเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน และแบบนี้เนี่ยนะคะ การที่เราจะหาลูกค้าใหม่เข้ามาสู่ครอบครัวของเรา เรามีเวลาเหรอคะในเมื่อเราจะต้องดูแลลูกค้าเก่าของเราซึ่งมีมากมายขนาดนี้
ส่วนใหญ่ในพอร์ตลูกค้าเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นลูกค้าปีเวลาขายประกันเนี่ยมันจะเป็นลูกค้าผลงานใหม่ต่อเนื่องใช่ไหมคะลูกค้าเก่าเนี่ยถ้าเราดูแลดีๆเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนคล้ายๆว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่จะซื้อใหม่ในปีต่อไปณฉะนั้นคิดว่าถ้าเราอ่ะเป็นประโยชน์กับลูกค้าลูกค้าเขาจะรู้สึกว่าสัมผัสได้เขาก็จะแบบเออแนะนำให้เราแล้วในขณะเดียวกันเราก็มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของครอบครัวของลูกค้าลูกค้าก็จะสนับสนุนต่อเนื่องทุกปีอ่าแล้วเราก็ตั้งเป้าหมายในการที่จะติดคุณวุฒิทุกทุกตัวของบริษัทของระดับประเทศของระดับสมาคมนะคะในการที่จะแบบว่าจะทำผลงานอย่างต่อเนื่องและทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจว่าเวลาเราได้รับรางวัลเนี่ยเออเรานึกถึงเขานะเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราทำให้เราประสบความสำเร็จมาเป็นเราทุกวันนี้
อืม ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความสำคัญต่อเราจริงๆเหมือนเขาเป็นครอบครัว
ใช่
แล้วก็เป็นคนที่เราขาดไม่ได้ในชีวิตของเราใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
และอย่างนี้เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยการที่เราต้องดูแลครอบครัวเราเองด้วย ดูแลลูกค้าของเราด้วย เรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มอบความสุขและสิ่งดีๆให้กับพวกเขา
ก็มีความรู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็จริงๆงานของประกันเนี่ยมันสามารถจัดให้ลูกค้าอยู่ในครอบครัวดูแลไปครอบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดูแลไปต่อเนื่องกับบ้านเราได้นะคะ เพราะว่าเราทำงานเป็นธุรกิจครอบครัวอย่างลูกเนี่ยเราก็จะต้องบอกเขาว่าเออแม่ไปทำงานนะถ้าแม่ประสบความสำเร็จแม่ก็พาหนูไปร่วมกิจกรรมกับบริษัทไปร่วมกิจกรรมกับลูกค้าเพราะว่าเราก็ต้องจัดสมดุลในชีวิตของเราเนี่ยเจ็ดข้อ
อืม
นะคะเขาเรียกว่า Whole whole person concept
มีอะไรบ้างคะ
อ่าก็จะเรื่องของการบริหารเงินนะคะ ดูแลเรื่องงาน ถ้าเงินดีงานดีใช่ไหมคะ เรามีเวลาแบ่งปันให้กับครอบครัวนะคะ มีการเรียนรู้อยู่เสมอ แล้วก็จะมีในเรื่องของการอุทิศตนเพื่อสังคม อ่าแล้วก็มีจิตวิญญาณในการเป็นนักขาย
อืม
ในจิตวิญญาณคือในที่นี้หมายความว่ามีจรรยาบรรณในการทำงานทำธุรกิจ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในเจ็ดข้อเนี่ยถ้าเราจัดสมดุลแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพ เพราะเราไปบอกลูกค้าให้ดูแลสุขภาพนู่นนี่นั่น แต่ตัวเองไม่ได้ดูแลเนี่ยเราก็จะอยู่กับลูกค้ากับครอบครัวไม่ได้นาน ดังนั้นเนี่ยเจ็ดข้อนี้ถ้าเราบริหารดีๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยนำสิ่งนี้ไปเล่าให้ลูกค้าฟัง แล้วลูกค้าก็สามารถบริหารสิ่งนี้ให้มันครอบคลุมนะคะ ให้ชีวิตมันเป็นคนที่สมบูรณ์แบบได้
เราก็ต้องดูแลตัวเองก่อน
ใช
ถึงจะสามารถดูแลคนอื่นได้
่ ลูกค้าได้
พี่จิ๋วคะหลายๆคนเนี่ยนะคะเขาทำงานโดยการมองว่าลูกค้าเนี่ยคือพระเจ้า
อือฮึ
สำหรับตัวพี่จิ๋วเองลูกค้าคืออะไรคะ
ในในลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็คือคนที่ให้โอกาสเราทำให้เราประสบความสำเร็จในวันนี้ สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ลืมบุญคุณของของของลูกค้าที่เขาให้โอกาส ลูกค้าตั้งแต่วันแรกที่สนับสนุนเราเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยทุกวันนี้เราก็ยังอยู่แล้วก็ดูแลเป็นเพื่อนกับลูกค้านะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยลูกค้าบางท่านเขาอาจจะไม่ไม่มีโอกาสว่าเอออายุเกินแล้วไม่สามารถสนับสนุนได้ แต่แต่ในครอบครัวเขามีคนที่เกิดใหม่ มีคนที่แบบว่ามีครอบครัวใหม่ เขาก็จะแนะนำแนะนำธุรกิจให้กับเราให้เราไปดูแลกับครอบครัวหรือญาติเขา ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เราเหมือนคล้ายๆว่าเขาส่งมอบธุรกิจให้เราไปดูแลคนคนข้างหลังของเขาต่อ และให้ลูกค้ามั่นใจว่าตัวเราเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเป็นสื่อกลางในการส่งมอบธุรกิจให้กับครอบครัวของเขา
แสดงว่าเทคนิคของพี่จิ๋วนั่นก็คือการให้ความสำคัญกับลูกค้าของเราเปรียบเสมือนหนึ่งในครอบครัวของเรานั่นเอง สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้พี่จิ๋วนั้นให้แง่คิดดีๆในการทำงานกับตัวแทนประกันชีวิตท่านอื่นๆในการให้ความสำคัญกับลูกค้าของเขาค่ะ
ก็คือถ้าสมมติว่าวันนี้เราตั้งเป้าหมายนะคะ และเรียนรู้อยู่เสมอ และนำความรู้เนี่ยไปเป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าเนี่ย และสิ่งสำคัญคือต้องกตัญญู แล้วก็ไม่ลืมบุญคุณของลูกค้า รับรองว่าทุกคนก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการเป็นตัวแทนคุณภาพดีเด่นแห่งชาติได้ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะพี่จิ๋วต้องบอกเลยว่าเป็นเพราะความดีของพี่จิ๋วนี่แหละถึงทำให้ได้พบปะสิ่งดีๆพบเจอคนดีๆนั่นเองนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่จิ๋วมากค่ะที่มาให้แง่คิดดีๆแล้วก็เทคนิคในการทำงานกับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมเอเชื่ออยู่อย่างหนึ่งค่ะว่าความกตัญญูนั้นเป็นหนทางสู่ความสำเร็จได้อย่างที่พี่จิ๋วของเรานั้นมีความกตัญญูรู้คุณของลูกค้าและดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุดจึงทำให้ประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้นะคะสำหรับตอนนี้หมดเวลาของรายการเส้นทางนักขายภาคพิเศษแล้วค่ะเจอกันได้ใหม่ทุกวันเป็นประจำทางสำเร็จ ดอท คอม ที วี สถานีเงินล้านวันนี้ดิฉันนันมนัสสุกรสุยานนท์ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ